ขุนคลังอาคมได้มอบนโยบายให้กับกรมสรรพากรขยายฐานภาษีในงบประมาณปี หกสี่ กว่า ห้าแสน ราย เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ค้าขาย อาชีพอิสระที่อยู่ในระบบภาษี เพราะปัจจุบันการค้าขายและบริการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ ขยับไปสู่โลกออนไลน์ มีทั้งอาชีพยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ มากมายครับ
คือถ้าเกิด เราบอกว่า คนส่วนใหญ่เข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้นอัตราภาษีที่สูงๆเพราะว่ามันก็สามารถที่จะคงหรือในระยะยาวเนี่ยเมื่อฐานภาษีกว้างเราอาจจะลดอัตราก็ได้นะครับ กระบวนการที่เรียกว่า tax from home ท่านไม่ต้องมาที่กรมสรรพากรเลยท่านสามารถทำทุกอย่างที่อยู่ที่บ้าน เรียกว่า tax from home เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน การยื่นแบบการจ่ายเงินการคืนภาษีเราคืนเข้าบัญชีท่านเลยและถ้าใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราถือว่าเป็นผู้ประกอบการที่ดีด้วยเราจะยิ่งคืนเร็วให้ด้วยเพราะฉะนั้นผมอยากจะสนับสนุนนะครับว่าไม่ต้องกลัวสรรพากร
ปัจจุบันไทยมีฐานผู้เสียภาษี เก้าล้านห้าแสนคน แต่ยื่นแบบเสียภาษีจริง สามล้านคนเท่านั้น ยังเหลือบุคคลธรรมดาอีก หกล้านคนที่ยังไม่เสียภาษี หากดึงผู้มีรายได้เข้าระบบภาษีให้ถูกต้อง ก็จะสร้างความเป็นธรรมในการค้าขาย และช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
ต้องบอกว่าธุรกิจใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ธุรกิจเก่าคนที่หลบภาษีเนี่ยก็อยู่ในช่วงนี้ประมาณหกล้านคนแต่ตอนนี้ข้อมูลต้องเรียกว่าฐานข้อมูลที่เราเรียกว่า Data Analytics เนี่ยมันทำให้เราระบุตัวตนได้ว่าใครหลบภาษีอยู่แล้วระบบร้องเรียนเนี่ยก็ทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นตรงนี้เนี่ยกรมสรรพากรก็รับนโยบายว่าเราจะสร้างความเป็นธรรมเพราะว่าถ้าผู้ประกอบการลองคิดดูนะครับว่าเราทำธุรกิจจะขายของหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่คู่แข่งเราเนี่ยเขาไม่อยู่ในระบบถ้าเราปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเกิดการเสียเปรียบกันตรงนี้เนี่ยครับเราก็เลยจะใช้โอกาสนี้สร้างความเป็นธรรม
กรมสรรพากรแจ้งว่าหากมีรายได้ประจำจากการประกอบอาชีพ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน ขอให้ท่านยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษี แม้ว่าจะไม่อยู่ในข่ายต้องเสียภาษีก็ตาม ส่วนผู้มีรายได้ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน ต้องยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษี เพราะในปีนี้กรมสรรพากรตั้งเป้าหมายจัดเก็บรายได้จากภาษี สองจุดศูนย์แปดห้า ล้านล้านบาท ในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ
ประเทศทุกประเทศเนี่ย ภาษีเนี่ยเป็นหน้าที่ของคนไทย นะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของคนทุกคนอย่างตอนนี้ระบบสาธารณสุขเราดีประเทศอื่นๆเขาต้องล็อกดาวน์รอบสองแต่เรายังใช้ชีวิตได้อย่างเกือบปกติระบบสาธารณสุขเกือบทั้งหมด ก็มาจากเงินภาษีของพวกเรานั่นแหละครับแต่ว่าผลที่เราได้เนี่ยคือวันนี้ที่เราสามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติเนี่ยก็คือเงินภาษีของพวกเราแต่บางประเทศที่เขามีปัญหา เพราะว่าเขาเก็บภาษีไม่ได้คนหลบภาษีเยอะอย่างประเทศในลาตินอเมริกาเนี่ยมีปัญหาเยอะมากเพราะภาษีไม่เพียงพอ
สรรพากรยุคใหม่เปิดให้คำแนะนำการเสียภาษีอย่างถูกต้องไม่ต้องหลบหนีอีกต่อไปนะครับเพราะระบบข้อมูลยุคใหม่จะเชื่อมโยงกับทุกหน่วยงานทั้งหมดประชาชนทั่วไปนักธุรกิจรุ่นใหม่สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แท็กลิเทอรัซี ดอท อะคาเดมี เพื่อให้ทุกกลุ่มสามารถเรียนรู้ก่อนนำมาใช้จริงเพราะสรรพากรจะเป็นมิตรกับผู้เสียภาษีครับ
อย่างตอนนี้ยิ่งธุรกิจออนไลน์ ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้นเยอะมาก เด็กเล็กๆเดี๋ยวนี้ก็มาขายของอายุสิบกว่าขวบก็มาขายของบนออนไลน์แล้วแต่เขาไม่รู้เขามีหน้าที่ต้องเสียภาษีบางคนผ่อนรถให้พ่อแม่ได้เลยนะ ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยทำใช้โอกาสทำเรื่อง Digital Transformation อยากจะโฆษณานะครับใครไม่รู้ว่าภาษีเราต้องทำต้องเสียหรือไม่ให้เข้าไปอยู่ที่ World Wide Web นะครับ tax literacy dot academy นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการเป็นเกมให้เล่นเลยว่าคุณมีรายได้ต้องทำอะไรบ้างต้องเสียภาษีอะไรบ้างเป็นเกมเล่นง่ายๆ tax literacy นะครับ academy นะครับ
ช่วงหน้ากรมสรรพากรยังเชิญชวนหน่วยงานนะครับเข้าระบบหักภาษีณที่จ่ายผ่านออนไลน์จะมีความสะดวกอย่างไรบ้างพักสักครู่เดียวครับ การหักภาษีณที่จ่ายแบบเดิมองค์กรนายจ้างต้องยื่นแบบแสดงรายการและนำส่งภาษีหักณที่จ่ายให้กรมสรรพากรจัดทำเอกสารหลักฐานหนังสือรับรองผู้รับเงินมีขั้นตอนหลายอย่างซับซ้อนนะครับ และจะต้องเก็บเอกสารเอาไว้ถึงห้าปี
ลูกจ้างก็จะต้องมีมีหน้าที่เก็บเอกหนังสือรับรอง ซึ่งถ้าเกิดเราไปรับจ้างอะไรเยอะๆเนี่ยเอกสารจะเยอะแยะไปหมดเลย พอสิ้นปีจะต้องไปยื่นปีหน้า บางครั้งเอกสารอาจจะหายก็ได้ อันเนี้ยอันเนี้ยเดิมเนี่ยจะจะเป็นขั้นตอนประมาณนี้ก็คือที่บอกว่าผู้จ่ายก็มีหน้าที่ไปหักนำส่งใช่ไหมคะ สำหรับผู้รับก็จะต้องมีหน้าที่เก็บเอกสารไว้ยื่นตอนปลายปี ตรงนี้มันก็จะเป็นปัญหาหรือ pain point ของทั้งผู้จ่ายแล้วก็ผู้รับ กรมสรรพากรก็เห็นตรงนี้ก็เลยนำระบบของ e-withholding tax มาใช้
e-Withholding Tax ถูกนำมาให้บริการเพื่อเปลี่ยนแปลงไปสู่ระบบดิจิทัล ด้วยการให้ธนาคารเป็นตัวกลางหักภาษีณที่จ่ายแทน ช่วยลดขั้นตอน ลดต้นทุน ลดภาษี เปิดให้บริการตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ โดยมีผู้เกี่ยวข้อง สี่ ฝ่าย คือนายจ้างผู้จ่ายเงิน ธนาคารผู้ให้บริการระบบ ลูกจ้าง พนักงานผู้รับเงิน ซึ่งเป็นคนถูกหักภาษีณที่จ่าย และกรมสรรพากรโดยธนาคารจะออกหลักฐานเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ให้แก่ผู้จ่ายและผู้รับเงินครับ
ผู้ที่เข้าระบบ e-withholding tax เนี่ยต้องไปสมัครกับธนาคารเพื่อใช้ระบบตรงนี้ คือต่อไปนี้คือธนาคารจะเป็นผู้หน้าที่หักแล้วก็นำส่งกรมสรรพากร ข้อมูลจะวิ่งเข้ามาอยู่ที่กรม เพราะฉะนั้นผู้จ่ายก็ไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องยื่นแบบไม่ต้องอะไร แบงก์จะเป็นผู้นำส่งนะคะ ในส่วนของผู้รับก็เหมือนกัน ก็ไม่ต้องเก็บเอกสาร พอสิ้นปีเนี่ยก็ไปดูบนระบบของกรมสรรพากรเข้าไปที่เว็บกรมสรรพากร ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เข้าไปดูว่าปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับเงินได้อะไรบ้าง ก็นำไปยื่นเสียภาษีก็ง่ายแล้วก็ไม่ต้องเก็บอะไร ลดที่สองก็คือลดขั้นตอนก็คืออย่างที่บอกเนี่ยไม่ต้องมาทำกระบวนการต่างๆอย่างที่บอกใช่ไหมคะอันที่สามก็คือ ลดค่าใช้จ่ายลดค่าภาษีคือเดิมเนี่ยถ้าหักหน้าที่จ่ายรับจ้างเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเข้าระบบ e-withholding tax เนี่ยเหลือ สองเปอร์เซ็นต์
เมื่อมีเอกสารรับเงินอิเล็กทรอนิกส์ทำให้ลูกจ้างพนักงานไม่ต้องจัดส่งเอกสารให้ยุ่งยากเหมือนกับทุกปีนะครับ นับว่านี่เป็นการช่วยลดขั้นตอนการยื่นภาษี สรรพากรจึงเชิญชวนสถาบันการเงิน องค์กรนายจ้าง เข้าร่วมใช้ระบบภาษีหักณที่จ่ายอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-withholding tax ให้มากขึ้นครับ
สมมติว่ามีเงินได้ทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งล้าน หักหน้าที่จ่ายไว้สมมติว่า สามหมื่น สองหมื่น หรืออะไรก็แล้วแต่ ทางสรรพากรก็ตรวจรวมในระบบเลย ข้อมูลมีหมดอยู่แล้ว อันนี้คือลดการตรวจสอบ ก็อยากจะแนะนำให้ทั้งผู้ประกอบการนะคะที่มีหน้าที่หักหน้าที่จ่ายเนี่ยเข้าสมัคร e-withholding tax ที่แบงค์ที่เข้าร่วมโครงการตอนนี้มีทั้งหมด เก้า สถาบันนะคะ ส่วนอีก สอง สถาบันการเงินเนี่ยที่อยู่ระหว่างทดสอบระบบ
ขณะนี้มีธนาคารเข้าร่วมพัฒนาการชำระเงินแบบ e-payment หวังผลักดันเข้าสู่ดิจิทัลทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อขยายการคืนภาษีผ่านระบบพร้อมเพย์ให้กับบุคคลธรรมดา เพื่อไปสู่การคืนภาษีให้กับนิติบุคคลได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพครับ รายการเรื่องง่ายใกล้ตัวหวังนะครับว่าเมื่อกรมสรรพากรเปลี่ยนมาแจกยิ้มให้กับผู้เสียภาษีทั้งรายย่อยและเอกชนด้วยบริการผ่านดิจิทัล หวังว่าฐานภาษีจะกว้างขึ้น ลดภาระ ลดต้นทุนให้ทุกฝ่ายอย่างเท่าเทียมกันครับ เรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะครับ คุณผู้ชมสามารถชมรายการย้อนหลังผ่าน เฟซบุ๊ก ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัว แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ